สวัสดีครับโคกหนองนาออนไลน์ครับ วันนี้พาทุกท่านมาชม อีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่สามารถเอาไป adapt เอาไปประยุกต์ใช้ที่โคกหนองนาของท่านได้ นะฮะก็คือในกรณีที่ใช้ ปั๊มโซลาร์เซลล์ ไปสักระยะปีสองปีสามปี นะครับปั๊มเกิดอาการ เกลียวรูด นะฮะเกลียวรูด เกลียวพัง ไม่สามารถทำให้มอเตอร์กับตัว ใบพัดปั๊มทำงานได้ก็ทำให้ขึ้น พี สี่สิบแปด นะครับวันนี้นะครับเราก็เอาไปซ่อมนะครับ เทคนิคการซ่อมก็คือถ้าพี่น้อง ไม่เชื่อมทองเหลืองจับระหว่างตัว ใบพัด กับตัวแกนมอเตอร์เลยก็สามารถที่จะเจาะแล้วใส่ น็อต สแตนเลส นะครับเจาะระหว่างแกนนะครับ กับตัวครอบ นะของตัวปั๊มนะครับ ก็ใช้น็อตสแตนเลสนะครับหรือว่ามีเทคนิคอื่นๆนะครับก็สามารถ ทำได้นะครับ เมื่อเราซ่อมเสร็จนะครับมาก็สามารถที่จะสลับใช้ แบบง่ายๆโดยการ ตัวนี้ปั๊มบาดาลนะครับที่เราใช้อยู่ ตอนนี้ผมไปสลับใช้เป็น โซลาร์เซลล์ชุด ตัวปั๊มที่เสียนะครับเอามาดัดแปลงก็คือจะลงไปในบ่อน้ำนะครับแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าใช้ในบ่อบาดาลก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะครับแต่เพียงว่าเอามาสลับใช้เพื่อไว้ใช้ในสวน นะครับก็คือเราไปซื้อปั๊มใหม่มาใส่ในบ่อบาดาลแล้วล่ะนะครับปั๊มนี้ไปซ่อมเราซ่อมทำการซ่อมมา ก็สามารถ adapt มาใช้ได้โดยใช้แผงเดิมครับ ใช้แผงเดิมนะครับก็คือตรงนี้มา ปั๊บเรามาตรงนี้ครับพี่น้อง นะฮะพาเพื่อนๆมาดูครับ เนี่ย ตัวนี้จะ ติดไว้ด้านนอกครับโดยการ เนี่ยฮะ ต่อเลยครับ ต่อตรงเข้ามาที่เบรกเกอร์ด้านล่างเบรกเกอร์หลักนะครับ main หลักนะตอกสองตัวนะครับแล้วก็มาที่สะพานไฟครับ แล้วต่อไปที่ นี่ครับใช้เบรกเกอร์อาจจะเป็นเบรกเกอร์ของ เอ ซี ก็ได้นะครับแต่อยากให้ดีก็ใช้เป็น เบรกเกอร์ ดี ซี นะครับเบรกเกอร์ ดี ซี นะก็สลับใช้ได้เลยครับนะโดยใช้แผงเดิมที่มีอยู่นะครับ นะสามารถ ดึงน้ำได้ทั่วสวน แต่ข้อควรระวังนะครับในการใช้ปั๊มแบบนี้ ก็คือว่า อย่าให้เขา ตัน นะครับก็คืออย่าปิดตายเลยนะครับเราจะต้องมีการ ต่อท่อไว้เพื่อเปิดให้น้ำเขาไหลตลอด ไม่ฉะนั้นจะมีปัญหากับตัวปั๊มครับเพราะว่าเขาไม่มี ที่ไปนะครับนะอาจจะเกิดการไหม้ของปั๊มได้หรือไม่ก็ทำให้ท่อของเราเนี่ยแตกได้ที่เราเดินไว้นะครับ นะฝากไว้นะครับพี่น้องนะเอาเทคนิคดีๆมาให้พี่น้องได้ดูนะครับแล้วก็จัดการ น้ำในสวนได้เลยนะครับไม่ว่าจะเดินเมนไปด้านซ้ายด้านขวา ต่อเป็นวาล์วน้ำไว้ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ครับผม โอเคครับสวัสดีครับ